ทุกคนใครเป็นเหมือนเมย์บ้าง เวลาจะเลือกซื้อของขวัญของฝากให้คนสำคัญแต่ละที ก็เลือกเยอะเลือกอยู่นั่นเลือกแล้วเลือกอีกเลือกไม่ได้สักทีและด้วยความที่เป็นของขวัญของคนพิเศษอะนะก็อยากได้ของขวัญที่ดูดีดูแพงมีอะไรแล้วก็ยังต้องอยู่ในงบและราคาที่ย่อมเยาอย่างแอปนี้ที่เมย์กำลังเลือกของขวัญอยู่น้องเป็นแอปที่สามารถเลือกช็อปสินค้าแบรนด์เนมเครื่องประดับของขวัญของฝากในราคาที่ย่อมเยา
แอป Easy Smart จาก Easy Money แอปที่รวมสินค้าหลุดจำนำมากกว่า สองหมื่น รายการกว่า
จาก
หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศมาไว้ในแอปเดียวสินค้าที่ได้จะไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำลายเพราะมี
สิน
หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง แบบเท่านั้น ในแอป Easy Smart เขามี Easy Outlet ที่รวมสินค้าแบรนด์เนมมือสองไว้มากมาย
ที่
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องประดับไปถึงพระเครื่องและอื่นๆทุกชิ้นมีการันตีของแท้
ไม่ นาฬิกา รวม ซึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีใบรับจำนำคืนหมายความว่าสินค้าทุกชิ้นเป็นของแท้
และ นั่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วสามารถนำกลับมาหมุนเวียนเป็นเงินทุนได้
ซื้อ เมย์เคยเข้าไปซื้อนาฬิกาโค้ดเรือนเนี้ยกับเขา น้องเป็นสินค้าที่มีสภาพนางฟ้ามากแกอยู่ในราคาที่ดีแถมยังมีการันตีของแท้ให้ด้วย ก็เลยอยากจะเข้ามาเลือกช็อปของขวัญให้คนพิเศษของเมย์กับแอปนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการสินค้าแบรนด์เนมและเครื่องประดับมือสองเป็นของแท้และสภาพดีเมย์แนะนำให้ไปช็อปที่แอป Easy Smart นี้ได้เลย และใครที่ลองเข้าไปช็อปสินค้ามาแล้ว ได้อะไรกันมาบ้างได้ราคาดีแค่ไหนลองแวะมาอวดกันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะ